สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกเรื่องที่น่าสนใจนะครับว่า คนธรรมดาธรรมดาอย่างเราๆเนี่ยจะสร้างความสำเร็จได้ยังไง จากข้อมูลที่เราไปรวบรวมมาหลายแหล่งเลย ทั้งกรุงเทพธุรกิจ by พิชวี ไทย JO ผศดรเกษา Learning Hub Thailand และก็ The Library ดูเหมือนว่ามันมีปัจจัยหนึ่งที่เราควบคุมได้ซ่อนอยู่ ก็คือเรื่องของทัศนคตินี่แหละครับ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า แค่เข้าใจ 3 ทัศนคติพื้นฐานเนี่ย มันจะช่วยให้คนธรรมดาสร้างความสำเร็จในแบบของตัวเองได้ยังไงบ้าง
ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะมันทำให้เห็นว่าความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวหรือเรื่องของโชคอย่างเดียว ข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจก็ยืนยันค่ะว่า แม้ปัจจัยภายนอกอย่างการศึกษา ครอบครัวจะสำคัญนะคะ แต่ทัศนคติเนี่ยเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นเองจากข้างในได้ แล้วมันก็ส่งผลต่อการกระทำโดยตรงเลย ซึ่งการกระทำนี่แหละค่ะ ที่จะนำไปสู่ผลลัพธ์ในชีวิต ทัศนคติที่ดีก็เลยเหมือนเป็นเครื่องมือสำคัญ ที่จริง ๆ แล้วทุกคนมีสิทธิ์ใช้ ไม่ว่าจะเริ่มจากจุดไหนก็ตามค่ะ
ครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ทัศนคติแรกเลยที่หลายแหล่งข้อมูลบอกว่าสำคัญมาก เป็นเหมือนฐานเลยนะครับ ก็คือ ทัศนคติเชิงบวก ฟังดูเหมือนเป็นคำแนะนำทั่วไปมาก ๆ เลยครับ แต่อยากให้ช่วยขยายความหน่อยครับว่า จริง ๆ แล้วมันทำงานยังไง
ใช่ค่ะ คือมันไม่ใช่แค่แบบว่า คิดบวก สวยๆ ลมๆ แล้งๆ นะคะ แต่มันเกี่ยวกับการเปิดรับความเป็นไปได้มากกว่า กรุงเทพธุรกิจอธิบายไว้ดีค่ะ ว่าทัศนคติบวกเนี่ย มันเชื่อมโยงกับสิ่งที่เรียกว่า growth mindset ก็คือเชื่อว่าความสามารถเราพัฒนาได้ตลอดทำให้เรากล้าเรียนรู้ กล้าลองผิดลองถูก แล้วก็จะมองเห็นทางออกหรือโอกาส แม้ในสถานการณ์ที่มันดูยากๆนะคะ ซึ่งมันจะตรงข้ามกับ fixed mindset เลย ที่เชื่อว่าทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้ว ก็เลยมักจะเลี่ยงความเสี่ยงหรือยอมแพ้ง่าย
อ๋อ ครับครับ
ที่สำคัญนะคะ การคิดบวกเนี่ยมันยังช่วยลดพลังของความกลัวลงได้ด้วย อย่างที่บายพิชวีชี้ไว้ ความกลัวน่ะเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ทัศนคติบวกจะช่วยให้เรากล้าเผชิญหน้า กล้าลงมือทำถึงแม้จะยังกลัวอยู่ก็ตาม
หมายความว่าทัศนคติเชิงบวกเนี่ยไม่ใช่แค่คิด แต่เป็นการสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราพัฒนาได้ก้าวข้ามปัญหาได้ น่าสนใจครับ และทัศนคติ2ล่ะครับ ทัศนคติแห่งความกตัญญู อันนี้ดูจะเน้นเรื่องความรู้สึกข้างใน มันมาช่วยเรื่องความสำเร็จได้ยังไงครับ
จุดนี้น่าสนใจมากค่ะ โดยเฉพาะในยุคนี้เลยนะคะ กรุงเทพธุรกิจชี้ว่าเดี๋ยวนี้โซเชียลมีเดียมันทำให้เราอดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นไม่ได้จริงๆค่ะ จนบางทีก็รู้สึกด้อยค่า รู้สึกเครียดไปเลย การที่เราฝึกมองเห็นแล้วก็ขอบคุณสิ่งดีๆ ที่เรามีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนนะคะ มันเหมือนเป็นการดึงสติตัวเองกลับมา ให้หลุดจากกับดักการเปรียบเทียบนั้นได้
อือหือ
พอเราโฟกัสที่สิ่งที่เรามีจริงๆอะค่ะ เราจะเริ่มเห็นคุณค่า เห็นจุดแข็งของตัวเองชัดขึ้น ซึ่งนี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการมองเห็นโอกาสที่มันสอดคล้องกับตัวตนของเราจริง ๆ ไม่ใช่โอกาสตามกระแสสังคม มันก็เชื่อมโยงกับเรื่องรักตัวเองให้เป็นที่ไทย JO พูดถึงอะนะคะ คือการสร้างคุณค่าจากข้างในก่อน
อ๋อเข้าใจเลยครับ คือพอเราเห็นค่าสิ่งที่มีอยู่แล้ว มันก็เหมือนเรามีฐานที่มั่นคง ไม่ต้องวิ่งตามหาสิ่งภายนอกตลอดเวลา แต่อาจจะมีคนแย้งไหมครับว่า ถ้ามัวแต่พอใจสิ่งเล็กน้อย มันจะทำให้เราขาดแรงผลักดันไปสู่สิ่งที่ใหญ่กว่าหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีค่ะ จริง ๆ แล้วความกตัญญูในบริบทนี้นะคะ ไม่ใช่การหยุดนิ่ง หรือว่าพอใจอยู่แค่นี้ แต่มันคือการสร้างพื้นฐานทางใจที่แข็งแรงค่ะทำให้เราไม่เปราะบางง่าย ๆ ไปกับการเปรียบเทียบ หรือคำวิจารณ์จากคนอื่น ซึ่งพลังใจที่มั่นคงนี่เองค่ะ จะเป็นเหมือนแรงส่งให้เรากล้าที่จะก้าวต่อไปสู่ทัศนคติที่ 3
ครับ ทัศนคติที่ 3
ค่ะ นั่นก็คือทัศนคติแห่งความยิ่งใหญ่
ทัศนคติแห่งความยิ่งใหญ่หรือการกล้าฝันใหญ่ตั้งเป้าหมายท้าทาย อันนี้ฟังดูต้องใช้พลังใจเยอะเลยนะครับเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ และกรุงเทพธุรกิจก็เน้นย้ำเลยนะคะว่า ทัศนคตินี้เราต้องเลือกที่จะสร้างมันขึ้นมา เพราะโดยธรรมชาติแล้ว สมองเรามักจะมองหาแง่ลบหรือความเสี่ยง เพื่อป้องกันตัวเองก่อนนะคะ การที่เรากล้าตั้งเป้าหมายใหญ่ ๆ ที่มันท้าทายความสามารถตัวเองเนี่ย จึงเหมือนเป็นการฝึกฝืนธรรมชาติเดิมๆของเรา มันเป็นการแสดงความเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองอย่างแท้จริง
ครับ
ซึ่งพลังความเชื่อมั่นนี่แหละค่ะ ที่จะกระตุ้นให้เกิดการลงมือทำอย่างจริงจัง เปิดรับความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ที่เราอาจจะไม่เคยมองเห็นมาก่อนเลยก็ได้ มันก็สอดคล้องกับที่ Learning Hub Thailand บอกไว้นะคะว่า ความสำเร็จจริง ๆ มันเริ่มจากการที่เรากล้าฝัน แล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจน แต่แน่นอนค่ะ ฝันอย่างเดียวไม่พอ มันต้องมีวินัยในตนเองหรือ self discipline ควบคู่ไปด้วย อย่างที่บายพิชวีย้ำไว้เลยคือความสามารถในการบังคับตัวเอง ให้ลงมือทำตามแผนแม้ในวันที่รู้สึกท้อหรือไม่อยากทำก็ตามค่ะ
แสดงว่าทั้ง 3 ทัศนคติเลยนะครับ ทั้งบวก ทั้งกตัญญูแล้วก็ยิ่งใหญ่เนี่ย มันเชื่อมโยงกันหมดเลย และที่สำคัญคือมันต้องอาศัยการลงมือทำแล้วก็ฝึกฝนจริง ๆ ไม่ใช่แค่คิดอยู่ในหัว เหมือนกับแนวคิดเรื่องอุปนิสัยแห่งความสำเร็จของผศดรเกษราเลยใช่ไหมครับ ที่ท่านบอกว่าให้เริ่มจากสิ่งเล็ก ๆ ใกล้ตัวก่อน
ตรงประเด็นเลยค่ะ แนวคิดนั้นเป็นการยืนยันเลยว่า ทัศนคติเหล่านี้มันสร้างได้จริง ๆ ผ่านการกระทำเล็กๆ ซ้ำๆ เช่น การลุกมาจัดเตียงทุกเช้า อาจจะดูไม่เกี่ยวกันเลยนะคะ แต่การทำสิ่งเล็กๆ ให้สำเร็จอย่างสม่ำเสมอเนี่ย มันช่วยสร้างวินัย ช่วยเสริมความรู้สึกดีกับตัวเอง ซึ่งก็คือทัศนคติบวกนั่นแหละค่ะ แล้วมันก็เหมือนการสะสมพลังเล็กๆ ให้เราพร้อมรับมือกับเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ การฝึกทัศนคติก็เหมือนกันค่ะ ต้องอาศัยการฝึกทั้งความคิด และการกระทำควบคู่กันไปทุกวัน
สรุปแล้วนะครับเส้นทางสู่ความสำเร็จสำหรับคนธรรมดาธรรมดาเนี่ยอาจจะเริ่มต้นง่ายๆ จากการปรับมุมมองข้างในตัวเองก่อน คือฝึกทัศนคติเชิงบวก เพื่อเปิดรับโอกาสต่างๆ ฝึกทัศนคติแห่งความกตัญญูเพื่อสร้างฐานใจที่มั่นคง แล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเอง และสุดท้าย ฝึกทัศนคติแห่งความยิ่งใหญ่ เพื่อให้กล้าตั้งเป้าหมายแล้วก็ลงมือทำอย่างมีวินัย
ใช่เลยค่ะ ทั้ง 3 ส่วนนี้ทำงานร่วมกันเป็นระบบเลย และเมื่อเราเข้าใจแล้วก็เริ่มฝึกฝนทัศนคติเหล่านี้แล้วนะคะคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ จากแหล่งข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ ให้ลองคิดต่อก็คือ แล้วเราจะนำพลังจากทัศนคติเหล่านี้ ไปผนวกกับการค้นหาและใช้จุดแข็งที่แท้จริงของเราในการทำงาน หรือสร้างสรรค์สิ่งต่าง ๆ ได้ยังไงบ้าง ตามแนวทางของ The Library ที่พูดถึงเรื่องจุดแข็งนะคะ เพื่อให้เส้นทางความสำเร็จของเราไม่ใช่แค่การไปถึงเป้าหมายนะคะ แต่ยังเป็นเส้นทางที่มีความหมายแล้วก็เติมเต็มความเป็นตัวเราได้อย่างแท้จริง นั่นอาจจะเป็นก้าวต่อไปของการสำรวจก็ได้ค่ะ